ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดในแบบ Anime Fighting Simulator เนาะก็แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตไปประมาณเมื่อวานไม่ก็วันนี้นะครับผมไม่แน่ใจเนาะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ เดือน 7 เนาะ ก็เกมนี้นะครับ ก็ได้อัปเดต เหมือนจะไม่อัปเดตมาเป็นปีไหมทุกคน <laughs> แบบไม่ได้อัปเดตนานมากนะ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเนาะ ก็ผมเห็นอัปเดตผมก็เลยจะมาแจกโค้ดนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันที่ต่อไปทุกคน บ๊ายบายครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> มาครับ มาแจกโค้ดกันดีกว่าเนาะ แจกโค้ดตรงไหนเนาะ ผมลืมไปละ นี่ปะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ ตอนนี้คน <laughs> ผมไม่ได้เข้านานจนลืมวิธีใส่โค้ดแล้วทุกคน เราใส่โค้ดที่มันใช้ได้ก่อนนะทุกคน อันนี้เหมือนจะได้ ลัคกี้ 10 นาทีนะครับ ใช่ แต่ผมใส่ไปแล้วเนาะ เป็นโค้ดเก่าที่ใช้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ลัคกี้ 10 นาที อันนี้มันจะได้ผลไม้นะครับ มันจะเหมือนจะเป็นผลไม้นี้หรือเปล่า มันจะเป็นผลไม้ อันนี้นะครับ มันจะเป็นผลไม้อันนี้ ผมก็จำไม่ได้ละ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วทุกคน มันมีอะไรอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็ทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนไม่ต้องมาหยุดคลิปแล้วก็กรอกตามเนาะ ไม่ต้องนะครับ แบบทุกคนกรอกตามด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ได้ Luck Boost นะครับ ไม่รู้ว่ากี่นาทีเนาะ อันนี้ได้ 10 นาที Lucky Boost นะครับ อันนี้ได้เยนแล้วก็ XP Boost นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ไปหมดแล้วเนาะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าได้อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เหมือนอันเมื่อกี้นะครับ Summer Event เหรอ ถ้าไหนไม่ใส่ไม่ได้ก็แสดงว่าหมดอายุแล้วทุกคน ทุกคนก็ลองไปใส่ดูกันนะครับ แต่มีโค้ดใหม่ให้นะครับ เป็นโค้ดใหม่ที่มาในอัปเดตนี้นะครับ โอเค อันนี้ใส่ไม่ได้ทุกคน จะมีไหนที่ผมใส่ได้บ้างเนี่ย <laughs> ผมน่าจะใส่ไปหมดแล้ว ไม่ก็หมดอายุแล้วนะครับ เฮ้ย นี่ใส่ได้นะครับ ทุกคนก็ไปใส่ได้ครับ แต่ว่าไอ้โค้ดพวกนี้ผมยังไม่เคยใส่ ต่อไปนะครับ อันนี้ Fighting Simulator Comeback อู้ ได้เหรียญดันเจียน2เหรียญนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับ แต่ว่า <laughs> น่าจะประมาณนั้นแหละ ผมลืมไปทีเลยไปละ อันนี้อะไรอ่ะ 15 ทำให้นักวิ่งหนี แปลไทยได้งงมากเลยอ่ะทุกคน <laughs> แต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเนาะ อู้ อันนี้ได้น้ำยาไชนี่2ขวดทุกคน โอ้ สำหรับใครที่เล่นใหม่เนี่ยถ้าใส่โค้ดพวกนี้หมดก็ผมว่าโหดเลยนะ โอ้ย ได้รีด้วยทุกคน เอ้า enjoy 15 luck boost เหรอตกใจหมดขึ้น enjoy มา อันนี้ได้อะไรอ่ะ มันคือเหรียญในอัปเดตใหม่แน่เลยทุกคนผมไม่เคยเห็นครับ เราไปสุ่มกันสักนิดดีกว่าทุกคน <coughs> กด R ไปเลย เปิ้ง ผมไม่ได้อะไรเลยอะ <laughs> ตัวผมเต็มปะอ๋อไม่ได้เต็มผมปรับไปแน่เลย เดี๋ยวผมลองเปิดลัคกี้กัน <coughs> เฮ้ยผมอยากลองใช้น้ำยาใช้นี่อะ ยาใช้นี่แล้วก็เปิดลัก ไหนผมไม่เล่นนาน นี่เปิดลัก เดี๋ยวคนลองดู ตอนนี้ลักผมเท่าไหร่ลองใส่ทีมลักด้วยสิ ทีมลัคกี้นี่ผมทำไว้นะครับทุกคน ตอนนี้ลักเรามีเท่าไหร่ โชคที่คูณบวก26แล้วทุกคนเราดูจะได้ตัวอะไรกัน <laughs> ทำไมมันดู เกลือๆแปลกๆผมตั้งค่าอะไรไว้บ้างเนี่ย ไม่ใช่อันนี้สิ โอ้โหไม่ตัด อีกรอบนึงนะทุกคนเดี๋ยวพอละ อุ้ยบวก7อ๋อนี่ทุกคน เป็นตัวไชนี่นะครับ เป็นตัวนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรโอ้โหลืมไปหมดลืมวิธีเล่นไปหมดเลยนะทุกคน <laughs> ก็ว่าช่างมันเถอะเนาะก็อัปเดตใหม่ก็มีเยอะมากเลยนะทุกคนทุกคนก็ลองมาเล่นได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปคนถ้ามีเนาะบ๊ายบายครับผม <laughs> สวัสดีครับ